สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน คลิปนี้ป๊อปอายจะมารีวิวบรัชออนในกรุทั้งหมดที่มีอยู่นะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างแล้วก็ตัวไหนใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ก็จะมารีวิวให้ดูกัน จะมีตัวไหนบ้างนั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ก็มาเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นของ The Face Shop นะคะ ตัวนี้เป็นสีเบอร์ 4 นะคะ จะเป็นสีชมพูแบบว่าชมพูอ่อนๆหวานๆเลยนะคะ แพ็กเกจของเขาเนี่ยเป็นแพ็กเกจกระดาษนะคะ ราคาที่ไทยเนี่ยน่าจะประมาณสัก 200 กว่าบาทนะคะ แต่ป๊อปอายได้มาจากเกาหลีก็ประมาณ100 กว่าบาทนะคะ เนื้อสีของเขาเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ คือต้องย้ำหลายๆรอบถึงจะเห็นนะคะความติดทนเนี่ยไม่ค่อยติดทนมากนะคะสำหรับตัวนี้ต่อมาตัวที่2นะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์ JCat นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 289 บาทนะคะ ป๊อปอายมีด้วยกันถึง 4 สีนะคะ ตัวนี้อยากจะบอกว่าไม่กล้าใช้เลย เพราะว่าเขาเป็นลายแมวที่แบบว่าน่ารักอะแบบไม่กล้าใช้นะคะ สีของเขาเนี่ยคือแตะแค่นิดเดียวสีก็แบบชัดมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังกันนิดนึงนะคะ ความติดทนเนี่ยติดทนดีนะคะ ตัวนี้ก็แบบน่ารักอะชอบลายมากคือไม่กล้าใช้นะคะ <laughs> ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Physician Formula นะคะ สีที่ป๊อปอายมีเป็นสีโรสนะคะ แพ็กเกจของเขาเนี่ยน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีแปรงมาให้ด้วย แล้วก็มีกระจกนะคะ ตัวนี้ราคาประมาณ 400 กว่าบาทนะคะ สีของเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบอ่อนๆ เพราะว่าอายเป็นคนที่ชอบปัดแก้มแบบสีชมพูนะคะ ตัวนี้จะได้ลุคที่แบบสีชมพูละเลื่อนละเลื่อสุขภาพดีนะคะ ตัวนี้อายก็ชอบเหมือนกันนะคะ เพราะเขาเป็นสีที่ดูแบบน่ารักน่ารักดีค่ะ ก็มาถึงถาดต่อมานะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นของ Number 7 นะคะ ตัวนี้จะเป็น Blush Palette นะคะ จะมาด้วยกันแบบนี้ก็จะมีกระจกอย่างนี้มีแปรงแล้วก็เป็นบรัชออนนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาป๊อปอายจำไม่ได้แล้วนะคะ สีของเขาเนี่ยจะผสมแบบว่า shimmer อยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็น shimmer แบบเม็ดๆอะยังเป็นแบบยังไม่ใช่แบบละเอียดนะคะ ตัวนี้ป๊อปอายแบบว่าไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ เพราะว่าเนื่องจากแพ็กเกจเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ เวลาจะใช้เนี่ยถ้าเอาหยิบไปเติมระหว่างวันอะคือมันจะใหญ่ก็เลยขี้เกียจพกนะคะสำหรับตัวต่อมาก็จะเป็นของ Wet n Wild นะคะ เป็นสี Pleasant Pink ค่ะ ตัวนี้จะไม่มีกระจกมาให้นะคะ แต่ว่ามีแปรงมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 199 บาทนะคะ ตัวนี้คือเป็นสีที่แบบว่ามี shimmer ผสมอยู่ เป็น shimmer แบบว่าทองทองผสมอยู่ด้วยนะคะ สีของเขาเนี่ยสีสวยนะคะ เนื้อสีดีที่สำคัญติดทนนานด้วยนะคะ ราคาไม่แพง 199 บาท ตัวนี้แบบอายก็ชอบเหมือนกันค่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็นของ LA Color นะคะ ตัวนี้จะเป็น 3D Blush Contour นะคะ ก็คือจะมี contour ด้วย แล้วก็ไฮไลท์อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีปัดแก้มอยู่ตรงนี้ ตัวนี้บ๊อบอายไม่ค่อยได้หยิบมาใช้นะคะ เพราะว่าถ้าเวลาจะใช้และจะหยิบไปเติมระหว่างวันเนี่ย แพ็กเกจมันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึง มันจะเปลืองพื้นที่ในกระเป๋านะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาใช้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเนื้อสีของเขาติดทนนะคะ แล้วก็เนื้อสีก็ดีโอเคนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเราจะพกไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็จะโอเคมากกว่านะคะ เพราะเขาจะมีแบบว่า contour กับไฮไลท์อยู่ใน palette ด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นของ Intuit เป็นรุ่น Sheer Shimmer Blush นะคะ สีที่ป๊อปอายมีเนี่ยเป็นสี 01 Pink Pearl นะคะ ตัวนี้ถ้าใครเป็นคนชอบแบบ matte matte ก็คือข้ามตัวนี้ไปเลย เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็นบรัชออนที่ผสม shimmer อยู่ด้วยนะคะ พอปัดไปแล้วเนี่ยจะได้ลุคที่แบบว่าสุขภาพดีนะคะ โดยที่แบบไม่ต้องลงไฮไลท์เลยนะคะ อันนี้ป๊อปอายก็ชอบสีชมพูของเขา ตัวนี้ป๊อปอายก็ชอบนะวันไหนที่แบบว่าไม่อยากปัดไฮไลท์คือปัดตัวนี้ตัวเดียวก็เอาอยู่เลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Catrice Defining Blush นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงนะคะ อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทนะคะ เนื้อสีของเขาเนี่ยเนื้อสีโอเคเลยดีนะคะ ความติดทนเนี่ยติดทนในระดับปานกลางนะคะ แต่ว่าคุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะคะ บางตัวเนี่ยเขาจะเป็น shimmer บางตัวก็จะเป็น matte นะคะ ก่อนซื้อก็ต้องดูก่อนด้วยนะคะ แปรงของเขาเนี่ยจะไม่มีมาให้นะคะ แล้วก็จะไม่มีกระจกให้ด้วย แต่ว่าตัวนี้เป็นถูกและดีนะคะบ๊อบอายก็แนะนำนะตัวนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นของ Clio นะคะบ๊อบอายมีเบอร์ 01 ราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 400 กว่าบาทนะคะ แพ็กเกจของเขาเนี่ยไม่มีกระจกแล้วก็ไม่มีแปรงมาให้นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจเล็กๆแบบนี้นะคะ เนื้อสีของเขาเนี่ยเป็นเนื้อสี matte นะคะ ความติดทนเนี่ยปานกลางนะคะ แต่ว่าสวอตออกมาเนี่ยก็คือเนื้อสีติดดีนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นของ Innisfree นะคะป๊อปอายมีสีเบอร์ 4 ค่ะ ตัวนี้ที่ไทยไม่แน่ใจว่าขายเท่าไหร่นะคะ ที่เกาหลีก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคะ สวอตออกมาแล้วเนี่ยเป็นสีชมพูที่แบบว่าอ่อนๆอ่อนมากๆนะคะ จะต้องเวลาปัดเนี่ยต้องย้ำสีหลายๆรอบนิดนึงนะคะ ติดทนเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าของเกาหลีเขาจะเป็นเน้นแบบงานผิวๆใสๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะไม่ค่อยฉูดฉาดมากนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Maybelline Blush Studio นะคะ แพ็กเกจของเขาก็จะมีแปรงจิ๋วๆแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็จะมีสีมาให้ด้วยกันถึง2สีนี้นะคะ ราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 199 นะคะ เขาก็จะมีบางช่วงที่ลดด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ เนื้อสีของเขาเนี่ยเนื้อสีโอเคเลยนะคะ ความติดทนเนี่ยก็ติดทนแบบระดับหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ Maybelline เนี่ยเป็นเครื่องสำอางที่ถูกแล้วก็คุณภาพดีนะคะสำหรับตัวต่อมาก็จะเป็นของ Canmake นะคะ ตัวนี้ป๊อปอายได้มาแบบ100เดียวนะคะ แล้วก็เป็นสีออกแบบว่าอมแดงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีบรัชออนสีนี้ก็เลยอยากซื้อมานะคะ แล้วก็เอามาลดด้วยเหลือ100เดียวนะคะ ก็เลยลองซื้อมาเนื้อสีของเขานะคะ เนื้อสีแบบว่าดีเลยนะคะ ติดโอเค ติดทนด้วย ตัวนี้คือแบรนด์ของ Canmake เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วก็โอเคด้วยนะคะสำหรับค่ะมาถึงกล่องต่อมาแล้วนะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นของ W7 นะคะป๊อปอายมีด้วยกันถึง2สีนะคะ จะมีสี Baby Pink กับสี Rose นะคะ สี Baby Pink เนี่ยจะเป็นสีแบบว่าชมพูชมพูนะคะ แพ็กเกจของเขาจะมีกระจกมาให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีแปรงมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสี rose สี rose ก็ออกชมพูอมส้มๆนะคะ เนื้อสีของเขาจะมี shimmer ผสมอยู่ด้วย แต่ว่าสีสวยนะคะ ติดทน swatch ออกมานิดเดียวก็ติดแปรงดีนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นแบบถูกและดีอีกตัวหนึ่งที่แบบแนะนำนะคะ เพราะว่าป๊อปอายซื้อมาตอนมันลดเหลือประมาณสัก 84 หรือ 94 บาทนะคะ ที่ Eve and Boy นะคะ ตัวนี้ก็ดีงามเหมือนกันป๊อปอายชอบนะคะต่อมาก็จะเป็นบรัชออนของ
ค่ะตัว
Etude House นะคะ สีที่ป๊อปอายมีเป็นสีเบอร์ 2 นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีชมพูแบบอ่อนๆ สไตล์เดียวกับ The Face Shop นะคะ คือเขาจะแบบว่าต้องปัดหลายรอบถึงจะเห็นสีนะคะ แต่ว่าป๊อปอายก็ใช้มาแบบจนพลิกแพลงแล้วนะคะ มีช่วงหนึ่งที่จะแบบว่าชอบบรัชออนที่แบบสีอ่อนๆ เหมือนไม่ค่อยได้ปัดนะคะ ตัวนี้ก็จะแบบเหมาะมากเลยนะคะ แล้วก็แพ็กเกจของเขาแบบ น่ารักน่ารักนะคะสำหรับตัวนี้
ค่ะนี้
ตัวต่อมาก็จะเป็นของ Skin Food นะคะ สีที่ป๊อปอายมีเนี่ยเป็นสีเบอร์ 1 นะคะ ตัวนี้เวลาเปิดออกมาเนี่ยคือจะได้กลิ่นแบบกุหลาบออกมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูชมพู เนื้อสีของเขาเนี่ยคือปัดออกมาแทบไม่เห็นเลยนะคะ คือมันแบบอ่อนมาก จะเป็นสไตล์เดียวกับ Etude The Face Shop อย่างเงี้ยค่ะ คืองานเกาหลีคืออย่างที่บอกว่าเขาจะแบบเน้นงานผิวๆใสๆนะคะ ก็คือปัดออกมาก็แทบไม่เห็นเลยนะคะสำหรับตัวนี้ตัวต่อมาก็จะเป็นของ
ค่ะ
4U2 นะคะ ตัวนี้เป็น Splash for Us Blush นะคะ ตัวนี้เนี่ยซื้อมาเพราะว่าเขาเอามาลดเหลือ 100 บาท แล้วก็ข้างในเขาแบบสวยดีนะคะ เดี๋ยวไอก็เลยซื้อมา แล้วก็เลือกสีที่แบบว่าเราไม่ค่อยมีด้วยนะคะ อันนี้แทบไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ากลัวตรงข้างหน้ามันแบบว่า <laughs> หายไปนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแบบอ่อนๆ แต่เรื่องความติดทนไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้หยิบมาใช้แบบจริงๆจังๆนะคะต่อมาก็จะเป็นของ
ค่ะตัว
Seventeen นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Trio Blush นะคะ ป๊อปอายมี 2 สีนะคะ รู้สึกว่ารุ่นนี้จะออกมา 2 สีนะคะ ก็คือสีชมพูเป็นสี Charming Girl นะคะ แล้วก็สีส้มเป็นสี Peachy นะคะ 2 ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีผสม shimmer แล้วก็ matte คือสีตรงกลางของเขาเนี่ยจะมี shimmer นะคะ ส่วน 2 สีข้างล่างข้างบนเนี่ยจะเป็นสี matte นะคะ เนื้อสีของเขาก็คือจะเป็นสีแบบว่า อ่อนๆ ใสๆ ดูแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ความติดทนเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางนะคะ ก็ต้องมีการเติมระหว่างวันนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยติดทนมากเท่าไหร่นะคะ แต่เนื้อสีของเขาคือจะเป็นสีโทนแบบ อ่อนๆ สดใสสดใสนะคะ อารมณ์นี้ <laughs> ตัวต่อมาก็จะเป็นของ NYX นะคะ สีที่อมอายมีเนี่ยเป็นสีเบอร์ 7 นะคะ ตัวนี้ราคาประมาณ 200 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าเป็นถูกแล้วก็ดี อันนี้ป๊อปอายแนะนำนะคะ เพราะว่าเนื้อสีเขาสวยนะคะ สีติดทนนานนะคะสำหรับตัวนี้ชอบเหมือนกันค่ะ ก็มาถึงกล่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตัวแรกที่ป๊อปอายจะพูดถึงเนี่ยเป็นของ MAC นะคะ MAC ป๊อปอายจะมีอยู่ 2 สีนะคะ คือจะมีสี I'm a Lover ตัวนี้จะเป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสี Dory Mix นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อแบบ shimmer นะคะ ของ MAC เนี่ยเนื้อสีดีนะคะ ความติดทนนานเนี่ยติดทนทั้งวันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ป๊อปอายแนะนำนะคะ เพราะว่าดีมากๆสำหรับตัวต่อมานะคะ
ค่ะนะคะ
ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นของ Idamasca นะคะ สีที่ป๊อปอายมีเนี่ยเป็นสีเคที่นะคะ ตัวนี้คือแบบใช้แค่นิดเดียวพอเอาอยู่นะคะ แล้วก็ความติดทนเนี่ยติดทนนานมากนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเพราะว่าใช้แค่แบบนิดเดียวพอนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,000 ต้นๆนะคะตัวต่อมาก็จะเป็นของ
ค่ะ
The Balm นะคะ ตัวนี้เขาจะมีกระจกมาให้นะคะ แต่ว่าไม่มีแปรงนะ แล้วแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นแพ็กเกจกระดาษแข็งนะคะ สีของเขาเนี่ยแตะแค่แบบนิดเดียวนะคะ สีก็ออกมาแบบว่าติดแล้วนะคะ ความติดทนเนี่ยคือติดทนทั้งวันนะคะ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยป๊อปอายไม่แน่ใจว่าประมาณ 700-800 หรือเปล่านะคะสำหรับตัวนี้ต่อมาก็จะเป็นของ
ค่ะนี้ค่ะ
Hourglass นะคะ ตัวนี้ป๊อปอายซื้อมาเป็น palette นะคะ เขาจะมีบรัชออนมาด้วยกัน2สีนี้นะคะ คือเป็นสีที่สวยทั้งคู่นะคะ แล้วความติดทนเนี่ยติดทนนานมากนะคะสำหรับ Hourglass ถ้าใครแบบว่าอยากจะซื้อแบบเป็น palette แยกๆของ Hourglass ก็คือดีหมดทุกรุ่นนะคะป๊อปอายก็แนะนำเหมือนกัน เพราะว่าเขาติดทนดีนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็สีสวยสีน่ารักมาก็จะเป็นของนานะคะ
ค่ะต่อนะคะ
ตัวนี้จะเป็นรุ่น Duo Intensity Blush นะคะ สีที่ป๊อปอายมีเนี่ยเป็นสี Paris นะคะ ในตลับเขาก็จะมีกระจกมาให้นะคะ แล้วก็มีมาให้ด้วยกันถึง2สีนะคะ ตัวนี้เขาจะมี shimmer ทั้งคู่นะคะ ราคาเนี่ยป๊อปอายไม่แน่ใจว่าประมาณ 1,500 หรือ 1,700 กว่าบาท หรืออะไรประมาณนี้นะคะ เนื้อสีของเขาไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่านาเขาขึ้นชื่อเรื่องบรัชออนอยู่แล้วนะคะ ก็เนื้อสีดีนะคะ ความติดทนเนี่ยติดทนนานทั้งวันนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำค่ะ หรือว่าใครจะซื้อแบบบรัชออนของเขาที่แบบว่าเป็นตลับตลับตัวนั้นก็คือดีเหมือนกันตัวสุดท้ายนะคะ
มาถึงค่ะ
จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Benefit Sugarlicious นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะติดมากับกล่องด้วยเลยนะคะ คือในเซ็ตเขาจะมีพวก tint highlight gloss มาให้นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่สามารถดึงแยกออกมาได้นะคะ ดึงได้แต่มันออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่มีตลับติดมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาพกพาไปไหนมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึง ป๊อปอายก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่ว่าสีของเขาเป็นสีโทนแบบธรรมชาติสีสวยนะคะ สามารถใช้ได้ทุกวัน แต่ว่า ด้วยความที่แพ็กเกจเขาเป็นแบบนี้นะคะ ป๊อปอายก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาใช้สักเท่าไหร่กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบรัชออนในกรุทั้งหมดนะคะ
ก็จบค่ะ
ก็หวังว่าจะ มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้ดูรองพื้นในกรุเดี๋ยวป๊อปอายจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงช่อง description box ข้างล่างนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะคะ แล้วก็สามารถติดตามป๊อปอายเพิ่มเติมได้ที่ Facebook แล้วก็ IG ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ป๊อปอายก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ